สวัสดีครับ พี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่าน ผมDAW E KEING Hunter นะครับ วันนี้จะพาพี่น้องชาวเกษตรกรมารู้จักอาชีพแปลกของหายาก แต่ราคาเป็นแสนครับ วันนี้โดยผมต้องขอขอบคุณที่มาของข่าวจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐออนไลน์นะครับ จะพาพี่น้องไปพบกับกล้วยด่างราคาเป็นแสนครับ ตอนนี้กลายเป็นเทรนด์กำลังมาแรงนะครับ โดยเฉพาะ ยามอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ไม้ด่างกลายเป็นไม้เชิดหน้าชูตา ของบรรดาผู้มีอันจะกิน ต่างพากันซื้อหามาประดับบารมี วันนี้ผมจะพูดถึงคุณพรพจน์ชูเทียนครับ อาสาสมัครรับใช้สังคมอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี เกษตรกรเดิมมีพื้นที่ประมาณ 2 ไร่ครับ เมื่อก่อนคุณพรพจน์เนี่ยเขาปลูกคุณนายตื่นสาย ปลูกเตยด่าง ตัดขายให้กับแม่ค้าที่รับซื้อเป็นประจำ แต่พอมาช่วงนี้ครับวิกฤตเศรษฐกิจที่ผ่านมาเนี่ย คุณพรพจน์เนี่ยต้องออกจากงานประจำ เลยมาเป็นอาสาสมัครให้กับอำเภอบางกรวยเพื่อช่วยเหลือสังคม มีรายได้จากพืชผลที่ปลูกบ้าง เบี้ยเลี้ยงอาสาบ้าง ก่อนโควิดรอบแรกนะครับเขาก็ไปเจอกับคนปลูกกล้วยด่าง เลยไปซื้อของมาสะสม จากนั้นก็ซื้อเรื่อยมาครับ จนจากโซเชียลบ้างจากเพื่อนฝูงบ้างขยายพันธุ์เรื่อยๆ จนปัจจุบันครับคุณพรพจน์นะครับมีกล้วยด่างอยู่ในมือเนี่ยประมาณ 10 สายพันธุ์ สำหรับกล้วยด่างที่เด่นๆนะครับของคุณพรพจน์เนี่ยก็จะเป็นอาทิเช่นนะครับกล้วยน้ำว้าค่อมเตี้ยด่าง กล้วยเล็บมือนางฟลอริดานะครับกล้วยฟลอริดาต่างๆ กล้วยน้ำว้าไอศครีมด่าง กล้วยแดงอินโดด่าง กล้วยป่าด่าง กล้วยตานีด่าง ซึ่งเหล่านี้ที่พูดมาเนี่ยนะครับมีหน่อประมาณ 10,000 บาทขึ้นไปครับพี่น้องเกษตรกรครับ ถามว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าเหมือนกับนักสะสมนะครับ ก็เลยจะมีมูลค่านะครับ สาเหตุที่กล้วยด่างเนี่ยมีราคาค่อนข้างสูงครับพี่น้องครับ ราคาเป็นหมื่นเป็นแสนครับ เพราะส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นไม้หายากมีน้อยนะครับ อันไหนที่มีน้อยก็จะ มีมูลค่าแพงอยู่แล้วครับพี่น้องครับ ที่สำคัญแม้ซื้อต้นแม่ด่างมานะครับ ก็ใช่ว่าจะลูกเนี่ยจะออกมาเป็นด่างเสมอไปนะครับ ต้องลุ้นกันตลอด แล้วก็ซึ่งถ้าหากออกมาเป็นลูกด่างครับ ก็จะมีมูลค่าเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าออกด่างน้อยไม่สวยหรือออกเผือกราคาก็จะลดหลั่นลงไปตามราคาครับพี่น้องครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจจะเป็นมือใหม่ในการเลี้ยงกล้วยด่างนะครับ เจ้าของสวนก็แนะนำนะครับ เมื่อได้หน่อแล้วอย่าเพิ่งนำลงดินนะครับ ให้ปลูกในกระถางก่อน นะครับ แล้วก็แช่น้ำยากันเชื้อรา และใส่น้ำยาเร่งรากนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง จากนั้นนำกระถางลงนะครับ ก็ปลูกด้วย โรยพื้นด้วยขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็สวมถุงพลาสติกคลุมโคน ให้ความร้อนเนี่ยช่วยเร่งรากอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่ามีความสนใจเพิ่มเติมหรือว่าที่บ้านหรือที่สวนเรามีกล้วยใบด่างนะครับ ก็สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ 8724 นะครับ คุณที่มานี่ก็จะเป็นของข่าวไทยรัฐออนไลน์นะครับ ขอขอบคุณคุณกรวัฒน์ วินินนะครับ เจ้าของโพสต์นะครับ หากเกษตรกรท่านใดนะครับ มีความสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ดังที่เบอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไว้ที่ด้านล่างนะครับ ขอขอบคุณนะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่กดติดตามกด Subscribe นะครับ ผมจะพยายามหาข่าวสารใหม่ๆให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน และเราจะกลับมาพบกันสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ